Double Plus
กระสือลำซิ่งไม่มีภาคสอง
ได้
เออก็คนเรียกร้องเยอะอยู่นะช่วยคิดพล็อตหน่อยสิว่าเราจะทำถ้าเราจะทำกระสือลำซิ่งภาคสองมันจะเป็นในทางไหนดี
พร้อมแต่จะนั่งตรงนี้
เป็นกระสือรำคาญไหมรำคาญรำคาญที่ต้องถอดผมตอนเที่ยงคืน แล้วก็คือจบเลยในตอนเดียว ก็เลยทุบนาฬิกาทิ้งเพราะว่ารำคาญแล้วก็
Carrier Copper
ไม่ถอดหัวอีกเลยจบเอาเลยไหม
แดงคุ้มประกันสูงสุด สิบ ปี ทั้งทนทั้งคุ้มเลือก Carrier Copper
ชาเม่จะร่วมงานกับอิงลอดอีกไหมคะ ยังไม่ได้มีโอกาสร่วมงานกับอิงลอดเลยนะคะ <laughs> มีแค่น้องชาลอตนะ กระสือลำยองเออก็ดีนะหรือกระสือลำไยดีไหม กระสือลำไยเอาไหม เป็นกระสือที่ชอบกินลำไยโอ้โหใส่แว่นให้ด้วยโอ้โห ดีไหมเพราะว่ามันจะได้เป็นการเสริมสร้างผลไม้โอท็อปของบ้านเราไปด้วย
รับคูปองเงินสดรวมมูลค่า
ดีไหม
หนึ่งพันสองร้อย บาท ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม
แรงกว่าก็ลุ้นกว่าเติม Super Power ครบ
กระสือลำอะไรอีกเดีย
หกร้อย บาท เพิ่มสิทธิ์คู่ที่สองกับโปรแรงลุ้นโชค ลุ้นรางวัลรวมกว่า สิบสี่ ล้านบาท สี่ร้อยสามสิบสองรางวัล
กระสือลำเพลิน
สแกนท้ายใบเสร็จ
ถ้ากระสือลำเพลินลำเพลินวงศกรต้องมาเล่นแล้วนะ
หกสิบหก ที่ พี ที ที Station
เออ
ได้เวลารวมตัวพ่อบอล
เป็นรุ่นลูกของแคนกับนินะหรอแล้วก็เหมือนมีเชื้อกระสือด้วยหรอ เหมือนเป็นการ โอ้ยไม่แต่ตอนจบนินะหายแล้วไง วีนัทภาคสองมาจากคุก แล้วก็มาเป็นกระสือ อ่า เอาสองช่องมาบวกกันซะแล้ว เออเออวีนัทออกมาจากคุก เออก็ดีนะ
ผมชื่อสิริ
มีอะไรอีกมีอะไรอีกเอาเบิ้ลมาเล่นอีกอืม ต้องคิดดูก่อนนะคะ กระสือลำเค็นดราม่าแน่นอนเลยกระสือลำเค็น
แอลกอฮอล์สิริบัญชา เช้านี้ต้องเติม
ไหนกระสือเป็นลำอะไรอีกว่ามาสิ
มีโปรตีนพร้อมกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด
อ๋อแบบว่าเชื้อยังไม่หายอ๋อเชื้อไม่ได้หายจริงใช่ไหม กระสือลำพัง
ไวตามิล
ก็คือทั้งเรื่องมีกระสืออยู่ตัวเดียวเลย
หลายคนเข้าใจว่า
กระสือลำวงก็คือไปมีเพื่อนตอนลำวงด้วยกัน
ความจริงแล้วการรักษาความเร็วที่คงที่และสม่ำเสมอเป็นปัจจัยหลักที่จะช่วยให้รถเราประหยัด
เออ เป็นอะไรได้อีกอะ กระสือลำฉุยฉายอ่ะลำวงมาตรฐานแล้วล่ะ
น้ำมันไม่เท่ากัน
ลำวงมาตรฐานเลยมาเลย
หรือขับเร็วก็กินน้ำมันเหมือนกันเพียงเท่า
นะคะ กระสือลำขนาดเลยไหมก็คืออาหารอร่อยมาก
ในการใช้พลังงานอย่างคุ้ม
อะไรครับเนี่ย เออนี่เมื่อกี้ที่พูดกันมานี่สร้างได้ประมาณสิบแปดซีซั่นแล้วนะคะ เออ นะคะ กระสือลำตัด
กลับมาชมกันต่อนะครับฟุตบอลโลก
เออ
ฟีฟ่าเวิลด์คัพสองพันยี่สิบสองจากกาตาร์ยังอยู่ในช่วงพักครึ่ง
กระสือลำอะไรอีกวะเดี๋ยวนะ กระสือลำบาก
นะครับเดี๋ยว ติดตามชมเกมในครึ่งหลังนะครับเม็กซิโกกับโปแลนด์ที่ยังศูนย์ต่อศูนย์
กระสือลำบาก โอ้โห
ช่วงนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ครับ
เออกระสือลำบาก เออเริ่มลำบากแล้วตอนเนี้ยคิดพล็อตกันลำบากแล้วตอนเนี้ย
การกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย
นะ เออกระสือลำบากชอบชอบชอบเอออันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
อันนี้ดีเลยนะคะ
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างบริษัทปตทจำกัดมหาชนและบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือโตต้าครับ
กระสือลำบาก แค่ไปฝาก ไปฝากสื่อต่างๆว่าขอฝากเรื่องกระสือลำบากด้วยนะคะคือก็รู้สึกลำบากใจกับคนดูแล้วนะคะ
หลังจากที่
เออ
โค้ชทั้งสองทีมทั้งมาร์ติโน่แล้วก็
นะคะ
มิชเนวิช
อ่ะกระสือลำปางก็มา
แก้เกมกันแล้วเกมน่าจะยกระดับ
ก็เป็นกระสือไปลำบากที่ลำปางแล้วก็ไปกินลำไยที่สวนที่นั่น
ขึ้นมาให้เข้มข้นขึ้นนะครับ เรา
รวมถึงไปลำวงเพราะว่ามีหมู่บ้านแถวนั้นกำลัง
ไปติดตามบรรยากาศสดๆนะครับ จากกาตาร์สนาม
จัดงานอยู่พอดี นะคะ
ไนโฟไนเซเว่นโฟ
ดีไหมทั้งหมดเนี่ยก็คือ
ตามชมครับ
ได้หลายซีซั่นละเออนะคะ
จะมีกราฟิกขึ้นมานะครับเรื่องของ
มีแต่กระสือไปดูบอลอย่าเพิ่งไปดูบอลดิคิดกันก่อนดิพล็อตกำลังดีเลยเนี่ย
เกมที่เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับแต่ว่าสีสันสวยงามนะครับกองเชียร์ทั้งสองทีม
เออ กระสือลำไส้อักเสบ
เดี๋ยวต้องดูว่าการแก้เกมจะเป็นยังไงครับที่แน่ๆเนี่ยถือว่าแม้ว่าจะเป็นศูนย์ศูนย์ในครึ่งเวลาแรกแต่ว่าเป็นศูนย์ศูนย์ที่สนุกเลยครับ
ก็คือกระสือ ไปชนกิ่ง แล้วมันกระแทกแรงไปหน่อยลำไส้เลยอักเสบเงี้ยหรอ
มีโอกาสที่จะหาจังหวะเข้าจบกันนะครับเพียงแต่ว่ายังขาดความเด็ดขาดเท่านั้นเองครับ
ไปกันใหญ่แล้วนะไปกันใหญ่แล้วนะ
เป็นธรรมดานะครับฟุตบอล
เออแต่น่าดูทุกเรื่องเลยนะเมื่อกี้
นัดแรกในทัวร์นาเมนต์ใหญ่
เออชอบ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 
ถ้าเกิดพลาดหรือเพลี่ยงพล้ำขึ้นมาอีกสองนัดที่เหลือนี่โอ้พลาดไม่ได้แล้วถ้าหวังจะเข้ารอบสองรอบน็อกเอาท์
เออ
และโดยเฉพาะยิ่งถ้ามองไปถึงทีมเต็งในกลุ่มนี้อย่างอาร์เจนตินานะครับหลังจากที่
อืม เนาะ
ไม่มีแต้มครับในการเจอกับซาอุดิอาระเบียครับ
ก็คือกระสือ ล่าใครไม่ได้เลยลำวงอยู่กระสือลำไยอบแห้งอะ
นั่นหมายความว่าอาร์เจนตินานี่แม่ต้องจัดเต็มครับทั้งโปแลนด์แล้วก็รวมถึงเม็กซิโกด้วยครับในสองเกมที่เหลือของอาร์เจนตินาครับ
อย่างเงี้ยก็คือ จบเบรกก็คือฝากผลิตภัณฑ์ลำไยโอท็อปเลยนะคะสั่งซื้อได้ที่ไหนก็บอกเขาไปเลยอย่างเงี้ยนะ
คือ
ทั้งเม็กซิโกทั้งโปแลนด์อาจจะ
กระสอบดีกว่า กระสือคอนเสิร์ตเออเออเออ
ไม่ต้องการผลเสมอเพราะว่าได้แค่คะแนนเดียวแต่ว่า
นะคะ
ทีมแพ้ถ้าแพ้ขึ้นมาก็หวังว่าเสมอซะดีกว่าจะมีคะแนนนะครับอย่างน้อยๆ
สุดๆเลยอะ สุดๆเลยอะเกรงใจทุกคนจังเลยไม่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 ต้อง
ก็ดีกว่าอาร์เจนตินาที่
ไม่ต้องคิดพล็อตให้แล้วดีกว่าเนาะ
ไม่มีแต้มในนัดแรกนะครับครับ
เออนะคะ
ถือว่าบรรยากาศที่